ช่วงที่ 2 ของรายการบันทึกสถานการณ์ครับ ช่วงนี้พูดคุยกันครับ เรื่องการขับเคลื่อนการต่อต้านการทุจริตด้วยเทคโนโลยีและปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นะครับ ทุกวันนี้ AI มีบทบาทกับเรามากนะครับ
ค่ะ
AI อยู่รอบตัวเรา เราจะนำมาใช้ในการต่อต้านการทุจริตได้อย่างไรนะครับ พูดคุยในประเด็นนี้กันครับกับดร.มานะนิมิตมงคล ประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปณิสราคุณทรงพลและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะ ท่านคะสำหรับเรื่องของสถานการณ์การทุจริตในประเทศไทยเราวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ต้องถือว่าเป็นช่วงที่เลวร้ายมากที่สุดช่วงหนึ่งของประเทศไทยนะครับในสายตาคนไทยเราจะเห็นเหมือนกันว่าเต็มไปด้วยคอร์รัปชันในทุกวงการหนักมากหน่อยนะครับแล้วก็ทำให้คนไทยทุกข์ใจมากก็คือคอร์รัปชันในวงการสงฆ์นะครับมีเรื่องผิดปกติมากมายแต่สิ่งที่ซ้ำเติมก็คือว่าเรายังหลายปีมานี้เราไม่ได้เห็นมาตรการแก้ปัญหาในระยะยาวหรือความจริงจังในการที่จะแก้ไขต่อสู้กับคอร์รัปชันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคนไทยเนี่ยเราก็ต้องดูครับว่าเราจะมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรใหม่ๆที่มีประสิทธิภาพมาช่วยกันในการตรวจจับคอร์รัปชันครับโดยเฉพาะเครื่องมือที่ทำให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมรับรู้รู้เห็นและก็เข้าไป
ค่ะ อืมค่ะ
แสดงความคิดเห็นในการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันได้ดีครับ
ครับ อาจารย์ครับกฎหมายที่เราใช้ทุกวันนี้เนี่ยเรื่องของสภาพบังคับการใช้กฎหมายนี่ เข้มงวดเพียงพอไหมครับ
คือกฎหมายเรามีเยอะนะคุณทรงพลแล้วก็เป็น
ครับ
ค่ะ
กฎหมายที่ดีพอสมควรแล้วนะครับเพียงแต่ว่าในการบังคับใช้กฎหมายเราอ่ะแย่มากครับ บ้านเรายังเต็มไปด้วยปัญหาความหย่อนยานในเรื่องของหลักนิติธรรมนะอาจจะเป็นเพราะด้วยระบบพวกพ้องครับ แล้วก็ความคุ้นเคยที่เราเจอก็คือการใช้อำนาจในการตีความกฎหมายกฎระเบียบต่างๆเพื่อเป็นเงื่อนไขในการเรียกรับสินบนและเป็นเงื่อนไขในการช่วยเหลือเกื้อกูลพวกพ้องให้พ้นผิด อันนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากครับคุณสมบูรณ์ครับ
อืมครับ
อืม
พูดง่ายๆอาศัยช่องว่างทางกฎหมายอาศัยอิทธิพลต่างๆเนี่ยในการที่จะทำให้ตนเองพ้นผิดจากการทุจริตแล้วแบบนี้นี่คือเราจะแก้กันยังไงล่ะครับพอฟังแบบนี้เหมือนประเทศไทยถึงทางตันนำไปสู่การทุจริตที่แก้ไขไม่ได้เลยอาจารย์
อืม
ใช่ครับอันนี้เป็นเรื่องที่คนไทย กังวลนะครับแล้วก็คนที่ทำงานทางด้านต่อต้านคอร์รัปชันไม่ว่าจะเป็น
ครับ
หลายๆท่านในปปช.ในองค์กรตรวจสอบต่างๆในภาคเอกชนก็ช่วยกันคิดนะครับ
ครับ
เราจะรอว่าถึงเวลานะเราจะมีอัศวินขี่ม้าขาวมีคณะกรรมการองค์กรอิสระที่มือสาจริงๆมาทำในเรื่องเหล่านี้มาเป็นอนาคตของประเทศไทยเรารออย่างนั้นไม่ได้ครับคุณสมบูรณ์ครับแต่วันนี้สิ่งที่เราเห็นอนาคตอย่างหนึ่งแล้วต่างชาติอย่าง OECD เข้ามาดูบ้านเรานะครับมาศึกษา เขาก็บอกว่ามันถึงเวลาแล้วนะที่ทั่วโลกเขาทำประสบความสำเร็จและไทยก็ควรจะเดินตามแนวนั้นคือเอาเทคโนโลยี AI มาใช้ เป็นเครื่องมือส่งเสริมให้เกิดการเปิดเผยข้อมูลของภาครัฐและเป็นเครื่องมือที่ประชาชนเนี่ย จะอาศัยมันนะครับไปในการตรวจสอบให้รู้ว่ากำลังเกิดการใช้เงินงบประมาณมีการใช้อำนาจหรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในบ้านของเราครับ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับ AI ที่เราจะนำมาใช้ในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตมีหน้าตายังไงครับ
ครับAI เนี่ยมันก็คือคอมพิวเตอร์ที่เราคนไทยรู้จักกันหรือเด็กๆก็ เรียนรู้นะครับจาก iPad iPhone จากโทรศัพท์นะครับ จากอุปกรณ์สื่อสารของเราเนี่ยนะครับเพียงแต่ว่าเขาออกแบบให้มันฉลาดมากขึ้นด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่แล้วราคามันไม่แพงด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ด้วยเทคโนโลยีตัวนี้ ถ้าเราตั้งโปรแกรมให้มันนะเราบอกว่าเราอยากจะรู้เรื่องอะไร ให้มันตรวจสอบหรือคำนวณอะไรให้มันก็จะทำหน้าที่นั้นๆครับอย่างเช่น วันนี้เราคนไทยเราจะรู้จักแอปของธนาคารกรุงไทย
อืมค่ะ
นะครับ อันนั้นน่ะเราจะโอนเงินถอนเงินหรือจะรับเงินจากรัฐบาลตรงนั้นเราก็จะใช้กันคล่องอยู่แล้วนะครับแต่มันจะมีอีกส่วนหนึ่งครับคนไทยใช้เป็น
ครับ
เกือบทั้งหมดเลยก็คือการใช้ Google นะเราอยากรู้อะไรถามมันมันก็สืบค้นมาให้ครับแต่ถ้าแอป
ครับ
ตัวระบบ AI มันฉลาดขึ้นกว่านั้นครับ อย่างเช่นตัวของ Act AI นะเป็นระบบของที่องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับมีส่วนหนึ่งเราเรียกว่า ระบบจัดซื้อจัดจ้างนะครับ
ครับ
มันจะรวบรวมข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐย้อนหลังไป10 ปีครับทั้งหมดเนี่ยมีเป็น10 ล้านรายการย้อนไป10 ปีมีข้อมูลทั้งหมดอยู่ในนั้นเราอยากรู้ว่าประเทศไทยเนี่ยมีการลงทุนมีการแจกเงินอะไรไปบ้างมีการสร้างตึกสร้างสะพานที่ไหนบ้างใช้งบประมาณในแต่ละปีเท่าไหร่บ้างในระบบตัวนี้จะบอกจะฟ้องให้หมดเลยเพราะฉะนั้น พอเราเข้าไปค้นนะครับ เราจะรู้ได้เลยว่า ใกล้บ้านเราอ่ะ มีการก่อสร้างอาคารแบบนี้เท่าไหร่มีการสร้างโรงพยาบาลมีการสร้างโรงเรียนไปแล้วเท่าไหร่นะครับ ตัวโรงเรียนของลูกเราที่อยู่ใกล้ๆเนี่ย
ครับ
มีการซื้อคอมพิวเตอร์ไปมากน้อยเท่าไหร่ตัวนี้ครับมันจะช่วยให้เรารู้และก็ตรวจสอบเข้าไปมีส่วนร่วมได้มากขึ้นครับ
ครับอาจารย์ครับผมติดตาม Facebook อาจารย์ติดตามองค์กรของอาจารย์เนี่ยเห็นอาจารย์ action เรื่องนี้มาตลอดเนี่ยหนักใจไหมฮะมีแรงเสียดทานอะไร มาทำให้เรากดดันอะไรกันบ้างไหมฮะ
เรื่องแรงเสียดทานเนี่ยไม่มีครับคุณทรงพลครับขอบพระคุณที่ถามตรงนี้นะครับแต่สิ่งที่กังวลใจอยู่เสมอก็คือว่า เจ้าหน้าที่รัฐของเราเนี่ย นิ่งเฉยมากเกินไป กับการแก้ปัญหาคอร์รัปชันนะครับ
อืม
แล้วอย่างในช่วงสถานการณ์ปัจจุบันที่การเมืองกำลังมีปัญหามากๆเนี่ยเราจะพบว่าเจ้าหน้าที่รัฐหรือข้าราชการหรือนักการเมืองท้องถิ่นเนี่ยนิ่งเฉยรอดูว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไร
ครับ
แต่เราก็ไม่เห็นว่าตัวรัฐบาลหรือนักการเมืองในระดับชาติเนี่ยเขาจะแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันช้าเกินไปครับ ขณะที่คอร์รัปชันมันกำลังมากขึ้น มันทำให้ประเทศไทยของเราอ่ะล้าหลังกว่าประเทศอื่นๆ รอบๆบ้านเราหรือเป็นคู่แข่งขันทางการค้าของเรา ตัวนี้เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงครับ แต่สิ่งที่น่าดีใจนะคุณทรงพลนะ
ครับ
ก็คือว่า ทุกวันนี้ประชาชนตื่นตัวมากขึ้น ภาคธุรกิจก็สนใจในการที่จะแก้ปัญหาคอร์รัปชันรอบตัวมากขึ้น เพราะเขารู้ดีว่าถ้ามันยังเป็นอย่างนี้ เศรษฐกิจการค้าเราไปไม่ได้ครับ แล้วทุกคนจะลำบากไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นเราทุกคนถ้าอยากเห็นอนาคตที่ดีของลูกหลาน เราต้องเริ่มต้นช่วยกันตั้งแต่วันนี้ครับ
ครับท้ายนี้อาจารย์มีอะไรจะฝากเพิ่มเติมถึงฟังทางบ้านไหมครับ
ครับขอบคุณมากครับ ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เราเรียกว่าระบบ AI เนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ครับ สามารถช่วยแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันได้จริงนะครับ อย่างเช่นเวลาเกิดคดีใหญ่ๆ อย่างกรณีกำนันนกอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ตำรวจก็จะทำงานได้เร็วในการสืบหาข้อมูลนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ดีแล้วที่ภาครัฐเริ่มใส่ใจพัฒนาระบบ AI เหล่านี้ขึ้นมานะครับ มันจะเป็นเครื่องมือให้เจ้าหน้าที่ทำงานง่าย และประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมรู้เห็นเข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบมากยิ่งขึ้นครับ
ครับครับวันนี้ขอบคุณท่านอาจารย์มากครับที่มาพูดคุยกันครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับดร.มานะ นิมิตรมงคล ประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยครับ การขับเคลื่อนการต่อต้านการทุจริตนะฮะด้วยเทคโนโลยีและปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI นะครับ มิติใหม่ฮะ
ค่ะ
ในการต่อต้านการทุจริตฮะ
ค่ะ